สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ PlayfulRide ของเรา วันนี้ในช่วงฝีมือภูธรอุปกรณ์นครบาล จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันกับ FE 350 Husqvarna คราวที่แล้วเราทำเจ้า sixdays ไปแล้วกับการใส่ของแต่งนู่นนี่นี่นั่นให้มันอย่างที่บอกไปก็คือเป็นรถที่ เราต้องใช้งานมันจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่เข้าไปก็จะมีผลทั้งความสวยงาม แล้วก็ได้ใช้งานจริงกับเจ้า FE 350 ของก็จะคล้ายๆกับ sixdays แหละ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูว่าหลังจากแปลงโฉมมาแล้วเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นไง อันนี้คือรถใหม่นะที่ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้จะเป็นรถที่เราเตรียมเอาไว้ให้กับVIP ท่านหนึ่งใช้คำนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงอะไรทำไมเราถึงต้องใส่ชิ้นนี้เข้าไปหรือว่า part ต่างๆที่เราเปลี่ยนทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนไป เริ่มจากชุดสีก่อนเลย เดี๋ยวเราจะรื้อชุดสีเดิมออกหมดแล้ว เราจะแทนที่มันด้วยกับเจ้าชุดสีชุดใหม่ เก็บใส่ถุงไว้เลยใช่ไหมอาจารย์ อันนี้อาจารย์ทิวนะอาจารย์ทิวจะเป็นคนประกอบให้เราในวันนี้ ก็เหมือน sixdays นั่นแหละ เราจะเอาชุดสีทั้งหมดที่เป็นของเดิมเนี่ยเก็บใส่กล่องเอาไว้เลย แล้วเราก็จะเบิกชุดสีที่เป็นชุดสีที่เขาใช้คำว่าอะไรชุดเทียบเหรอใช่ไหมของอาซิบิส อาซิบิสเนี่ยก็จะเป็นชุดสีทั้งคันก็จะประมาณไม่เกินหมื่นก็ถือว่าคุ้มค่านะ ถ้าเทียบกับการรักษาชุดสีเดิม และเราก็ยังได้ตัดสติกเกอร์แปะทับลงไปอีกอันนึง ซึ่งอันนี้ก็ป้อมสติกเกอร์นะอันนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าใครถูกใจก็ไปตำกันได้แล้วฉันจะมีอีกหนึ่งชุดที่เป็นไฮไลท์ที่ตัดจากป้อมสติกเกอร์เหมือนกันแต่ว่าชุดนี้เนี่ยจะตัดเป็นเกรดแข่งขัน ก็เอาหนาๆเลยนะ เอาแบบว่าตึบๆไปเลยนะ โอเค เราจะแทนชุดสีทุกชิ้นด้วยชุดสีของ a s i b i s แล้วก็ใส่ของแต่งก่อนแล้วค่อยประกอบชุดสีกลับเข้าไปไป อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อแตกต่างระหว่าง KTM กับ Husqvarna ก็คือ Subframe ของ KTM กับ Husqvarna จะไม่เหมือนกันนะคุณ นอกจากช่วงล่างแล้ว เราเคยอธิบายไปแล้วว่า FE กับEXCF มันต่างกันยังไง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่มันไม่เหมือนกันเลยคือ Subframe ของ Husqvarna เขาจะเป็นพลาสติกใช่ป่ะ มันเป็นพลาสติกทั้งอันเลยใช่ป่ะ แต่ของ KTM จะเป็นโครงอลูมิเนียมแล้วก็มีพลาสติกมาประกบเนาะ โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ไม่เหมือนกันนะคุณ ก็ส่วนใหญ่มันก็จะใช้คำว่ามันก็คือรถที่เกือบจะเหมือนรุ่นเดียวกันแหละ แต่ก็จะมีdetail เล็กๆน้อยๆพวกนี้ที่ต่างกันใช่ไหม ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง part ที่ทำให้ Husqvarna ไม่เหมือน KTM นะคุณ ก็คือเปท้ายของเขาเป็นพลาสติก พามเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบทุกชิ้นอันที่เราเลือกมาใส่เข้าไปในเจ้า FE350 นี้จนเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรถที่ <laughs> ใช้คำว่าอะไรฮะมีทุกอย่างที่ต้องใช้แล้วไม่ว่าจะเป็นการ์ดสวิงอาร์มการ์ดเครื่องอกล่าง พักเท้าขาเบรกการ์ดเฟรมท่อก็เป็น FMF Full LED ของ a r c b i t แล้วก็มันจะมีบางอย่างที่ใช้คำว่าอะไรอ่ะใช้คำว่าจำเป็นต้องใส่แล้วกันอย่างพวกการ์ดแฮนด์ซึ่งของเดิมมาก็จะเป็นพลาสติกธรรมดาแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นการ์ดแฮนด์ที่ค้ำไปกับตุ๊กตาแฮนด์นะทุกคนก็เข้าใจได้ว่าถ้าเกิดคุณเป็นสาย enduro แล้วคุณใส่ตุ๊กตาแฮนด์แบบนี้กับการ์ดแฮนด์แบบนี้เพราะว่าเวลาคุณเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันก็จะไม่บิดนะปกติมันจะจับตรงนี้นี่มันจับนี่เลยพวกจับตรงตุ๊กตาแฮนด์เลยเวลาเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่บิดอะไรเงี้ยแล้วก็ part จุบจิบสวยงามปุ๊กปิ๊กเต็มไปหมดก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่เรา ใช้เวลาประกอบนานกว่าที่คิดไว้นิดหน่อยแต่ว่าถามว่าคันนี้ก็มีครบทุกอย่างที่ต้องใช้นะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่พอทำเสร็จแล้วน่าขี่มากจริงๆยังไงก็ถ้ามีโอกาสเราก็อาจจะทำแบบว่ารถโปรเจกต์แบบนี้อีกของแต่งแบบนี้อีกถ้ามีคันไหนมาให้เราทำอีกเราก็จะทำแบบนี้อีกก็ฝากยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยเผื่อคนชอบที่จะแบบว่าเฮ้ยดูเวลาเราใส่ของแต่งอะไรลงไปเพื่อประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบบางอย่างที่มันมีประโยชน์เช่นมือจับไว้ดึงหน้ารถหรือการ์ดดิสอะไรพวกเนี้ยก็เราก็จะเอามาแชร์ให้ดูแล้วกันว่าหลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วหน้าตามันเป็นยังไงลุคมันเป็นยังไงมันพร้อมใช้ยังไงบ้างฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยครับ